ข้อ 8 ข้อใดเป็นประเด็นโต้แย้ง ออกโจทย์แบบนี้มาประมาณ 10 กว่าปีแล้วเนาะ มันจะมีเซตของมันเนาะภาษาเหตุผลข้อใดเป็นภาษาเหตุผลมีโครงสร้างเหตุผลอย่างไร 2 แสดงทัศนะเนาะ ก็ให้ดูน่าจะควรจะพึงจะ อันที่ 3 ก็คือโต้แย้งเขาจะถามประเด็นโต้แย้งถ้าจดได้จดเนาะ ให้ดูประโยคแต่ประโยคที่ใช้คำว่าแต่ประโยคที่มีการแย้งเนื้อความอยู่แย้งความเห็นอยู่เนาะ อันนี้ข้อนี้เห็นคำว่าแต่ชัดเจนประโยคแต่ อ่ะดูข้อ 8ข้อใดเป็นประเด็นโต้แย้งกรมทางหลวงดำเนินการขยายถนนเป็นเส้นทางเชื่อมต่ออุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ใช้งบประมาณกว่า69ล้านบาทเพื่อลดความคับคั่งของการจราจรในวันหยุด แต่คนพูดคนนี้ยกอันนี้ขึ้นมาใช่ไหมยกที่มานะว่าเนี่ยอีกรมทางหลวงมันดำเนินการ จะทำทางเนี่ยงบประมาณไม่ต้อง69ล้านบาทเนาะ แดกไปเท่าไหร่นั่นน่ะ69เนี่ยแต่การตัดถนนนอกจากจะส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมแล้วยังกระทบต่อความเป็นมรดกโลกของเขาใหญ่ด้วยจงดูประโยคนี้แต่ เขาเกริ่นนำมาว่าโอ้โหตัด ขยายถนนเนี่ยนะใช้งบประมาณเท่านี้เนาะแล้วเขาก็บอกว่านี่เขาก็แย้งว่าเฮ้ยมันส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมแล้วก็ส่งผลกระทบต่อมรดกโลกด้วยเรามาดูตัวเลือกเนาะเขาเน้นเรื่องการตัดถนนนี้มันไปกระทบสิ่งแวดล้อมไปกระทบมรดกโลกใช่ไหมเนาะเขาถามไหม เขาแย้งไหมว่าอี69ล้านบาทมันคุ้มค่าหรือเปล่าเขายังไม่ได้ด่าสักคำหนึ่งนะไอ้คนพูดด่านะอีกคนนี้แหละนั่งด่าแต่ว่าไอ้โจทย์เนี่ยมันยังไม่บอกเลยว่ามึงจะใช้ทำบ้าทำซากเลยต้อง69เขาก็ไม่ได้พูดเพราะฉะนั้นตัดข้อ1ออกนะข้อ2การตัดถนนส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมจริงหรือไม่เอ้าก็นี่มันก็พูดไว้แล้วว่ามันส่งผลกระทบเขาใช้คำว่านอกจากจะส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมแปลว่าเขาเห็นแล้วว่ามันส่งผลกระทบเขาไม่ได้แย้งแล้วตัด2ออก ส่วนข้อ3หูใครตอบข้อ3นะขอให้มึงตกตึกตายไปเลยเขาใหญ่จะได้รับการพิจารณาเป็นมรดกโลกไหมแม่งเขากำลังพูดเรื่องตัดถนนมึงกระแดะจะมาตอบอะไรมรดกโลกเอาออกไปเลยนะดังนั้นเขากำลังแย้งว่า มึงจะทำทำไมใช่ป่ะถามง่ายๆแย้งแบบชาวบ้านพูดภาษาชาวบ้านง่ายๆมึงจะตัดทำไมถนนสายเนี้ยขยายทำไมวะนะเนี่ยมันทั้งกระทบสิ่งแวดล้อมทั้งกระทบมรดกโลกดังนั้นตอบ4